คุณพี่
อ่าสวีดัตจ้ะน้องชาย
นึกว่าไปถวายตัวซะแล้วหายศีรษะไปเลยคุณพี่
คืออย่างนี้ โอ้ยไม่เอาละค่ะนุ่งแพมเพิร์สสตุงมาทิดหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
เออ
เวลานี้คงจะเหลือจี๊ดเดียวเท่านั้นน่ะ
เออ เออ
คงเหลือจี๊ดเดียวคงไม่เหลือเท่าเก่าหรอกมันหดเข้าไป
เออเนี่ย
ทีนี้ <coughs> ทีนี้มันอย่างนี้พี่กำลังจะนินทาโทนะ
ไอไอปีดามันบอกว่าการยุบพรรคก้าวไกลคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของในหลวงเนี่ยไอปีดามันบอกว่าเงี้ย
ก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันจะอีกหน้าหนังแตก มันจะมาเที่ยววุ่นวายอะไรแถวหน้าแชทบอกไอ้ควาย พ่อมึงตายไอ้สัตว์
การยุบก้าวไกลคือผลงานอันยิ่งใหญ่ของในหลวงอะ
อืมโอ้ไอ้หน้าหนังแตกทุเรศ แน่จริงมึงก็โฟนเข้ามาสิไอ้ควายหรือไม่มึงแน่จริงมึงมาอนุสาวรีย์กูจะได้เอาคนเอาไขควงไปทิ่มตามึงให้บอดไปเลย
ใจเย็นใจเย็น ปั่นนิดเดียวไปสักไกลเลยคุณพี่มีอัปเดตข่าวอะไรไหมมีอัปเดตข่าวอะไรไหมเออ
คืองี้ เขากำลังจะพูดว่าวันนี้จะนินทาโทนาฟซะหน่อย
อ๋อจัดโทนาบซะหน่อยเออปกติคุณพี่จะเห็นอกเห็นใจโทนาบนะวันนี้ไม่ใช่เหรอ
คืองี้ เออเออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้ดีรู้เขาดีมากๆคืองี้นัก
โอ้ยังไงยังไงยังไง
คือนักข่าวเขาถามว่า แล้วท่านนายก เนี่ยก็คือนายกทักษิณนั่นแหละเขาบอกแล้วท่านนายกไอ้และไอ้เรื่องไอ้อะไรนะดิจิตอลดิจิตอลอะไรนี่จะจะแจกไหม
อืม
เอ่อโทนะบอกอ๋อแจกต้องแจกเพราะว่าเป็นเรื่องที่เดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนต้องแจกแล้วทีนี้นักข่าวอีกคนมันทะแยงเข้าไปบอกว่าแจกเป็นเงินสดไม่ดีกว่าหรอครับชาวบ้านเขาก็ไม่จะได้ไม่ต้องนั่น เอ่อโทนะเขาบอกว่าอ๋อถ้าแจกเป็นเงินสดน่ะมันเร็วแต่ทีนี้ผมน่ะ
อืม
มันคือคือผมต้องการให้มันเข้าจุดเป้าหมายคือว่าแจกเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยมันจะได้ไม่ไปใช้จ่ายอย่างอื่น
อื
ต้องไปอาจจะพูดว่าไปใช้จ่ายในเซเว่นก็ไม่กล้าไง
ม สรุปแล้วกูเอาไปซื้อหัวใต้ดินมางั้น
นะ โอ้แม่งไอ้เฮียนี่กูละแม่งหมดศรัทธาแม่งที่หายเลยแล้วก็เออหลายเรื่องเลยเพราะกลับมาคราวนี้กวนส้นตีนอ่ะอันนี้ฉันเข้าใจนะ
อืม
คือเนื่องจากว่านิสัยของโทนาเขาจะเป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้อย่าลืมนะไอ้พวกที่แม่งกำลังจะขยุ่มลงนะโอ้โหเขาเวลานี้เอาจริยจริยธรรมโน่นนี่นั่นนะทีนี้ศาลเนี่ยนะ
อืม
บางคนก็เอากับโอวัลตินบางคนก็ไม่เอานะ
เหรอ
เห็นเขาพูด
ไม่เอายังไงกล้าตอบศูนย์ไม่เอายังไง
เออ ก็คือว่าเออก็ประมาณว่าทูลถวายว่าเออข้าพระพุทธเจ้ายังต้องคงดำรงเรื่องกฎหมายให้มันศักดิ์สิทธิ์ตามที่พระองค์เคยให้ไว้ตอนที่พระองค์เป็น พระบรมโอรสาธิราชว่าทุกคนแต่โอนตินมันให้อย่างนั้นจริงนะเธอ
อื ม
เออบอกเออบอกว่ากฎหมายไม่ได้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายผิดต้องว่าผิด
ยกเว้นกู
เออเออยกเว้นกู <laughs> ผิดก็ผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก
ครับ
ทีนี้ศาลมันแทงสวนสิใช่ไหม
อืม
เอ่อเพราะว่าโทนัสจะพูดว่าโอ้ไม่เป็นไรเออเพราะว่าตอนนั้นเขามีทำนองว่ามีรัฐประหาร
อืม
เขาเลยจัดคดีให้พิเศษอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้มันไม่ใช่หนูอุ้งอิงอ่าล้นล้นเกินเกินเนี่ยนะคือว่าหล่อนตอนคือคือคืออุ้งอิงเนี่ยเขาเรียนเป็นแบบนักวิชาการไม่ได้
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าตอน
อุ้งอิงกับประยุทธ์อะเอาใคร
ฮะ
อุ้งอิงกับประยุทธ์อะเอาเลือกใคร
โอ้ไอห่านั่นก็โอ้ยชิบหายแต่ละคนกูโอ้ยตายตายฮะ
กับไอ้ป้อมอย่างเงี้ยเอาใคร เออ อุ้งอิงไอ้ไอ้ป้อมอุ้งอิงกับไอ้หนูอุ้งอิงกับไอ้ประวิตรเนี่ยเอาใคร
เออทีนี้ โอ้ประวิตรอย่าคุยนะตอนนี้ประสาทแดกไปแล้วไอ้ห่านี่ฉันไม่คุยเพราะตัวจริงเขาก็รู้จักฉันตั้งแต่สมัยเขาเป็นผอช่องห้าแล้วนะ
โอ
ประวิตรเออตอนนั้นน่ะโอเคเพราะเขายังพอเป็นหนุ่มใช่ไหม
้ อืม
เออก็ยังไม่เออก็ยังไม่เป็นไบโพล่ายังไม่ดื้อดึงไงทีนี้เวลานี้เวลานี้ประวิตรกับโทนัสน่าจะใกล้เคียงกัน เพราะว่าเป็นคนแก่ที่ขี้ดื้อไงเออไอ้นั่นก็จะแอคว่าเออเป็นไงล่ะมากูไม่ติดคุกสักวันเดียวมึงมีปัญหาไหมอะไรประมาณนั้นไงเออ
เออใช่ใช่
เออ ทีนี้ทีนี้ประวิตรแม่งหลุนชิบหายเลยนึกออกไหม เออส่งเงินส่งทองให้ไอ้พวกที่จะช่วยเลือกไอ้เฮียนี่ก็รับเงินเข้าไปแต่ไปเลือกอุ้งอิง <laughs> แกก็น่าจะรู้นะ
เอาจริงดิ มีหน้าฟึดฟัดใหญ่เลย
เออแกก็น่าจะรู้
เออ
เออแกก็น่าจะรู้นี่มันเป็นรัฐบาลของทักษิณเขา มันไม่ใช่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใครจะไปยกมือให้มึงอ่ะเพราะว่าตั้งแต่ทักษิณเข้ามาเขาก็เล่นมึงแล้วไง
ไม่เห็นเหมือนที่ตกลงกันไว้เลย
แต่ตอนที่ เออ ตอนที่นักข่าวมันสัมภาษณ์นะ
ไม่เลิกไม่เลิก ผมมีหน้ามันอารมณ์ค้างไงเหี้ยถึงไปหยุมหัวนักข่าวไงไอชิบหาย
เออตอน เออนั่นแหละตอนนั้นนักข่าวเขาถามทักษิณว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ท่านลำบากใจอะไรไหมคะเพราะว่ามันก็จะมีคนที่จะประเภทเหมือนจองกฐินน่ะ ทักษิณบอกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกน้อง มันก็มีแต่ไอ้บ้านป่านะมันยุ่งอยู่คนเดียวนั่นไงเห็นไหมตอนนั้นทักษิณ
อ๋อบ้านป่าหมายถึงไอ้ป่ารอยแตกเนี่ยนะไอ้ประวิตรเนี่ยนะเออ
เออป่ารอยแตกที่อะไรนี่แหละไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหนป่ารอยแตก
เออ แถวปราจีนน่ะปรา
ขนาดฉัน
ห้าจังหวัดอ่ะปราจีนสระแก้วอะไรคุมๆอยู่แถวนั้นของมันอ่ะเออ
แล้วตัวมันจะไปอยู่บ้านป่ารอยแตกเหรอมันอยู่กรุงเทพนี้กับอีชนรัศมีไม่เหรอ
ก็ไม่รู้มันเอาไปเฉือนมันเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะมันเป็นวิธีการฮุบที่ของทหารเรื่องเรื่องอืม
อืม เออไอ้เฮียนี่นะวันนั้นฉันเห็นหน้ามันนะฉันนึกในใจโอ้ประวิตรมึงตายนี่นะโอ้โหไอ้เฮียมึงยังไม่ตายหน้ามึงก็เหมือนผีเนี่ย
อืม
แล้วจะก้าวขึ้นรถขึ้นรถก็โอ้จะล้มมั่งอะไรมั่งบ้าบอคอแตกฝันไปทักษิณมันก็รู้นะว่าไอ้ประวิตรเนี่ยมันไม่มีมันหมดสภาพอ่ะเธอนึกออกไหม
อืม ใช่ อืมอืม
เออมันหมดสภาพทีนี้โทนาฟเนี่ยดันให้สัมภาษณ์วันนี้โอ้โหฉันรู้สึกว่าโอ้ยโทนาฟนี่กูว่าจะไม่ถือสามึงก็เอากับกูแหละแกบอกว่า เออถ้าให้เป็นเงินสดน่ะดูว่าเดี๋ยวเขาจะไปใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ได้มาเขาเรียกอะไรไม่ได้มากระตุ้นเศรษฐกิจแหมถ้ากูเป็นนักข่าวแต่ก็เอ๊ะอย่างเช่นอะไรคะท่าน
เออ
เออก็คงจะไม่กล้าตอบถ้าในใจก็บอกว่า ซี พี อย่างนี้นะ
เออ
เออไปสหพัฒน์อย่างนั้นใช่ไหมหรือว่ามาซื้อไอ้ไอ้นี่กูก็ได้นะไอ้ไอ้มือถุงมือถืออะไรหรืออะไรจะต้อง
ความห่วงใยที่น่ารำคาญ
ฮะ
ความหวังดีที่น่ารำคาญเนี่ยอยากจะให้ก็คือให้เขาจะไปทำเหี้ยอะไรก็เรื่องของเขาไงเออ
อะไรนะ เออ ก็นี่ไงพวกไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันก็ด่าชิบหาย
เออ มึงไปห้ามเขาได้เหรอเขาจะไปใช้อะไรมึงไปห้ามเขาได้เหรอถามจริง
เออก็นั่นไงเพราะอะไรแกบอกว่ายังคงจะให้เงินดิจิตอลเงินดิจิตอลไอ้หมื่นเฮียอะไรเนี่ยเท่ากับสองพันห้าเองเธอ
เหรอ
แล้วแล้วเขาเออแล้วเขาก็ไปจ้างเจิ้งอะไรนะแอปเอิบเฮียอะไรเกี่ยวกับเรื่องแปลเงินแปลทองอ่ะต้องห้ามต้องเท่าไหร่วะกี่กี่พันล้านหรือกี่หมื่นล้านก็ไม่รู้อ่ะต้องไปจ้างอ่ะที่ไอ้เศรษฐามันคุยไว้เนี่ยน่ะ ไอ้เศรษฐาที่พูดน่ะนะความคิดมาจากโทนาฟนะฉันจะบอกให้
อืม
เพราะเศรษฐาแม่งไอ้นี่ก็ล้นล้นเกินเกินกัน